ครับเพื่อให้กระดานเนี่ยมันถูกล้างซะ
เมื่อสถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆมีการจับกุมแกนนำขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ กลับมาช่วงที่สองของรายการ Intelligence นะคะเมื่อสักครู่อาจารย์สุรชาติทิ้งท้ายไว้ถึงปัญหาความไม่เป็นเอกภาพในกองทัพและภายในการเมืองไทยนะคะความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทหารพลเรือนโดยเฉพาะความสูญเสียกับทหารบูรพาพยัคฆ์พลรสองเนี่ยนะคะที่เข้าไปเป็นชุดปฏิบัติการหลักในวันที่สิบเมษายนเป็นสัญญาณหรือสิ่งบอกเหตุอะไรในปฏิบัติการครั้งนี้คะ
ครับ ครับ อ๋อผมคิดว่าชัดเจนนะคุณทองพรว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคงต้องยอมรับว่า เป็นความขัดแย้งระหว่างทหารกับทหารด้วยกันเอง นะครับคือวันนี้เนี่ย ย้อนกลับไปดูก็ต้องบอกคุณทองพรท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ยวันนี้เปรียบเทียบประวัติศาสตร์จะจะเห็นสิบสี่ตุลาก็มีความขัดแย้งระหว่างทหารกับทหาร
ค่ะ อืม
นะครับผมคิดว่าสิบสี่ตุลาที่เกิดเนี่ยชัดเจนส่วนหนึ่งว่า นอกจากการเคลื่อนไหวใหญ่ของขบวนนิสิตนักศึกษาประเทศไทยนั้นนะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลจากความขัดแย้งที่ก่อตัวภายในกองทัพหรือก่อตัวภายในศูนย์อำนาจรัฐเอง หกตุลาเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
หกตุลาการปราบที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าฝ่ายรัฐเนี่ยเป็นเอกภาพ นะครับพอถึงพฤษภาสามห้าก็แตกใหม่
อืมจปรห้าจปรเจ็ดอันนี้ชัดเจน
จปรห้าจปรเจ็ด
ค่ะ
นะครับแตกแตกใหม่ นะครับพอถึงรอบนี้เนี่ยมันก็มีสิ่งที่ผมล้อเล่นๆคือทหารแตงโมกับทหารสับปะรด
ค่ะ
นะครับก็ต้องยอมรับว่าทหารส่วนหนึ่งผลจากการปลุกระดมขนาดใหญ่ก่อนรัฐประหารปีสี่เก้านั้นนะทำให้ทหารบางส่วนเนี่ย เป็นทหารเสื้อเหลือง นะครับเข้าร่วมการต่อสู้กับฝ่ายพันธมิตรแล้วก็เชื่อหรือยอมรับในวัฒกรรมที่กลุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยเสนอ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีสิ่งที่เรียกว่าทหารแตงโม
อืม
เกิดขึ้นเหมือนกัน
เขียวนอกแดงใน
เขียวนอกแดงในอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขียวนอกเหลืองใน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในวัฒกรรมอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคำตอบอย่างหนึ่งก็คือว่าความเป็นเอกภาพในกองทัพเนี่ยมีอาการเหมือนสิบสี่ตุลาเหมือนพฤษภาสามห้าคำว่าเหมือนท่านผู้ชมต้องเรียนนิดหนึ่งนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนกันทั้งหมดแต่เป็นอาการเดียวกันที่เกิด
อืม
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยความต่างยังเห็นเพิ่มนิดหนึ่งคุณทองพร วันนี้มีทหารแตงโมเนี่ยมีตำรวจมะเขือเทศ
ค่ะ
นะครับแหมผมว่าคนตั้งนี่ต้อง ขอชมนะครับว่าวาทกรรมที่ท่านตั้งเนี่ยมันมันเห็นภาพลักษณ์เชิงภาษาได้ชัดแล้วก็เข้าใจได้ง่าย นะครับเพราะฉะนั้นทหารแตงโมตำรวจมะเขือเทศเนี่ยก็เป็นตัวแบบว่ากลไกรัฐเองไม่เป็นเอกภาพแล้วล่ะ นะครับผมเนี่ยตั้งข้อสังเกตอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับ การเมืองในรอบใกล้ๆช่วงนี้แต่ย้อนนิดเดียว
ค่ะ
นะครับหลายท่านเนี่ยคงจำได้ว่าวันที่นายกอภิสิทธิ์เนี่ยเดินทางไปตรวจแม่น้ำโขงที่หนองคาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเข้าใจว่าตารางการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องลับสุดยอด
อืม
นะครับต้องใช้คำว่าลับสุดยอดเพราะมีการปกปิดทุกอย่าง แต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ย แค่ฮอลงก็มีคนแสดงรอรับ
อืม
นะครับย้ายจากดูแม่น้ำโขงที่ริมฝั่งโขงเนี่ยมาที่อำเภอศรีสังคมมาที่โรงเรียน
ค่ะ
นะครับพอไปถึงเนี่ยแสดงเต็มหน้าโรงเรียนหมด
อืม
นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราตั้งสติแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอบได้ง่ายเลยข้อมูลของคุณอภิสิทธิ์ที่เป็นตารางการเดินทางลับสุดยอดนั้นนะรั่ว
อืม
นะครับรั่วจากไหนก็รั่วจากบก.ในราบสิบเอ็ดนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้คำตอบเรื่อง ทหารแตงโมนะครับตำรวจมะเขือเทศเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ต้องยอมรับก็คือในกลไกรัฐที่ไม่เป็นเอกภาพนั้นนะอาจจะปราบได้นะคุณทองพร
อืม
แต่ในการปราบปรามเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียจากฝ่ายเดียวกัน
ค่ะ
มันจะเกิดอีกฝ่าย จะใช้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้แต่เป็นฝ่ายเดียวกับกลไกรัฐนั่นแหละอาจจะตัดสินใจที่จะ
อืม อืม
เข้ามามีบทบาทเหมือนกัน
ค่ะ
สิบสี่ตุลาก็ใช่นะครับพฤษภาปีสามห้าก็ใช่
อืม
มารอบนี้ผมคิดว่าอาการเนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่น่าคิดแน่นอนว่ารัฐอาจจะ ใช้กลไกรัฐบางส่วนที่ยังจงรักภักดีกับรัฐ
อืม ค่ะ
นะครับมีลักษณะของการซุ่มยิงระยะไกลมีลักษณะอะไรนะครับอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ถูกยิงจากปืนยิงระยะไกล
อืม
นะครับถูกยิงที่ศีรษะถูกยิงที่อะไรเกือบทั้งนั้น
อืม
นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยแล้วเหตุระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
อืม
นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าโดยเปรียบเทียบก็ก็เหมือนกองบัญชาการส่วนหน้าหรือบก.ส่วนหน้า นะครับของการล้อมปราบที่เกิดขึ้นเนี่ย ถูกระเบิดถึงถึงสองลูก
ค่ะ
นะครับแล้วมีการสูญเสียระดับสูงด้วย
อืม
นะครับต้องถือว่าการสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสูญเสียระดับสูงพอสมควรผมเชื่อว่าวันนี้นายทหารระดับสูงอีกส่วนหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บสาหัส นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เสียชีวิตไปนะครับรวมถึงทหารระดับล่างอีกสามคนที่บาดเจ็บ
อืม
นะเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้น่าคิดต่อคุณทองพรว่าในกลไกรัฐที่ไม่เป็นเอกภาพนั้นนะแล้วถ้าตัดสินใจสั่งปราบต่อล่ะ
อืม
นะครับจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่า เราก็ได้แต่จินตนาการนะคุณทองพรแล้วสำคัญว่าถ้าเกิดการปราบต่อแล้ววันนี้ถ้าทหารส่วนหนึ่ง ยอมรับว่าวันที่สิบเมษาที่เกิดนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่การสูญเสียของฝ่ายผู้ชุมนุมเท่านั้นแต่มันกำลังนำไปสู่การสูญเสียของฝ่ายทหารในสองระดับ
ค่ะ
ระดับหนึ่งเนี่ยเป็นการสูญเสียของตัวบุคคลอย่างที่เกิดขึ้น
อืม
อย่างที่ผมเรียกนะครับการสูญเสียที่บก.ส่วนหน้าที่โรงเรียนสตรีวิทย์
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องคิดก็คือว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยแล้วการสูญเสียเกิดขึ้นกับสถาบันทหารไหม นะครับสถาบันทหารเนี่ยจะแบกรับผลที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์วันที่สิบเมษายนในอนาคตอย่างไรถ้าวันหนึ่งการเมืองถอยกลับสู่ภาวะปกติแล้วมีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆออกมาโดยเฉพาะยิ่งในอนาคตถ้าเกิดมีการเรียกร้องจากผู้สูญเสียชีวิต
ค่ะ อืม
จากญาติผู้สูญเสียเนี่ยให้มีการตรวจสอบหรือมีการนำคดีขึ้นสู่ศาลหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้ผมเชื่อว่าทหารอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่อยาก
อืม
นะครับถ้ามีการตัดสินใจล้อมปราบอีกครั้งหนึ่งก็ไม่อยากเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปมีบทบาทโดยเฉพาะยิ่ง
ค่ะ
ระดับผู้บังคับบัญชาเพราะถ้าการเมืองหวนกลับมา ผมเชื่อว่ารอบนี้อาจจะมีการฟ้องร้องในศาล
ค่ะ
นะครับอาจจะมีนายทหารหลายคนอาจจะต้องขึ้นศาลไม่ว่าคุณจะบอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยนิรโทษได้หรือไม่ก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เรานั่งดูเนี่ยผมคิดว่าถ้ากองทัพมีเอกภาพเนี่ยการล้อมปราบเกิดขึ้นก่อนหน้าวันที่สิบเมษายน นะครับวันที่หกเมษายนก็เป็นตัวอย่าง
แต่สิ่งที่เราได้ข่าวข่าวก็คือมีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการเหตุการณ์
มีการเปลี่ยนตัวผบ.
อืม
เหตุการณ์ตั้งแต่วันที่หก
ค่ะ
นะครับแล้ววันที่หก สิ่งที่เราเห็นคือทหารหลายส่วนเนี่ย ไม่อยากเผชิญหน้ากับผู้ผู้ประท้วงนะครับ ไม่อยากแล้วก็พยายามที่จะถอยตัวออก
ค่ะ
นะครับหรือก่อนหน้านั้นก็ตามมีอีกหลายตอนที่มีจังหวะ นะครับ เช่นช่วงที่ผู้ชุมนุมอยู่ที่ผ่านฟ้าเนี่ยผ่านฟ้าเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดถ้าจะล้อมปราบง่ายที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า สภาพปัญหาเอกภาพที่เกิดขึ้นภายในกลไกรัฐเองเนี่ยวันนี้เป็นเรื่องใหญ่ พูดง่ายๆคือถ้าจะเชื่อว่าบูรพาพยัคฆ์ยังคุมกองทัพได้หมดเนี่ยผมว่าก็ต้องคิด เกิดอะไรขึ้นวันที่พลเอกอนุพงศ์นั่งพูดกับรองนายกสุเทพ
ค่ะ
นะครับในขณะที่คุณสุเทพพูดไปเรื่อยถึงการจับกุมการอะไรเนี่ยพลเอกอนุพงศ์ก็เหมือนกับพูดสวน นะครับถ้าจะใช้สำนวนก็แทบจะพูดทะลุกลางป้องบอกให้รัฐยุบสภาดีกว่าให้การเมืองแก้ด้วยการเมือง นะผมเข้าใจว่าพลเอกอนุพงศ์โดยสถานะทางราชการเนี่ย ก็ไม่อยากที่เกษียณโดยต้องมีภาระ
อืม
หรือมีชนะติดหลังไปตลอดชีวิต
ผมเข้าใจว่ามันคงไปจบที่ที่ยุบสภานะ หรือบางคนมาเสนอใหม่เป็นรัฐบาลแห่งชาติผมไม่รู้ก็ว่ากันเองแล้วกันขอให้สงบกันแล้วกัน
ผมคิดว่าพลเอกอนุพงศ์เนี่ยเป็นคนที่เห็นบทเรียนว่าเกิดอะไรขึ้นหลังรัฐประหารปี สี่สิบเก้า แล้วไม่อยากนำพาเอาสถาบันกองทัพเนี่ยเข้าไปสู่วังวนหรือมีอาการติดกับทางการเมืองครั้งใหม่ นะครับแต่สำหรับคนที่มีอำนาจแล้วอาจจะยังเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถใช้อำนาจทางทหารเข้าจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างคุณอภิสิทธิ์หรือคุณสุเทพหรือว่า
อืม
พลเอกประยุทธ์ซึ่งวันนี้ผมคิดว่ามีอาการคือรวมกัน
ค่ะ
นะครับรวมกันเป็นส่วนเดียวกันนั้นนะอาจจะเชื่อว่าการปราบปรามเนี่ยอาจจะยังทำได้ แต่ก็คงต้องคิดเหมือนกันว่าแล้วถ้ามันเกิดปราบไม่ได้ล่ะ
อืม
ไอ้คิดปราบได้เนี่ยง่ายนะคุณดวงพร
ค่ะ
แต่ถามว่าปราบแล้วจบไหม
อืม
นะครับเหตุการณ์ปราบแล้วจบเนี่ยมีครั้งเดียว คือจบระยะสั้นเท่านั้นเองคือ หก ตุลา นะครับที่จบเพราะขบวนนักศึกษาเนี่ยไม่มีฐานอย่างที่เราพูดกันตอนต้นฐานล่างของขบวนนักศึกษาเนี่ยไม่มีอะไรนะครับถอยกลับไปได้มากที่สุดก็คือหลัง
ค่ะ
หก ตุลาส่วนหนึ่งกลับไปเรียนหนังสือส่วนหนึ่งที่ทนเรียนไม่ไหวก็ตัดสินใจเข้าสู่พื้นที่ชนบทและป่าเขา